โอกาสทองก็จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นอะไร เกิดขึ้นโดยเฉพาะจะส่งผลต่อผู้หญิง สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ สำหรับแฟนๆผม ที่ประตูบ้าน หันหน้าไปสู่ประตูทิศใต้ พลังของทิศใต้นั้นเกี่ยวถึงธาตุไฟครับ อันดับแรกก่อน ดาวเลข 9 นั้นเข้ามาเป็นดาวแห่งความแสดงความยินดี บ้านของท่านยุคที่ 8 มีดาว 8 กระตุ้นโชคลาภอยู่ข้างหน้า ดาวเลข 9 เป็นดาวในอนาคต เป็นธาตุไฟมากระตุ้น 8 เพราะฉะนั้นบ้านทิศใต้นั้นจะเหนี่ยวนำความโชคดีมาตลอดทั้งปี โอกาสทองก็จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นอะไร เกิดขึ้นโดยเฉพาะจะส่งผลต่อผู้หญิงที่แต่งตัวสวยๆก่อน เป็นอันดับแรก เพราะดาว 9 นั้นแสดงถึงผู้หญิง ลูกสาวคนที่สอง ของบ้าน แล้วความแสดงความยินดีหนึ่ง มาจากการแต่งงาน มาจากงานมงคลต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในบ้าน มาจากความมีชื่อเสียงที่จะเกิดขึ้นของคนในบ้าน ปล่อยให้มันไหลเข้ามาในบ้านให้ดี ดังนั้นหน้าบ้านของท่าน ไม่ควรมีต้นไม้รก หนึ่ง ต้นไม้ที่ตายแล้ว ไม่ควรมีถังขยะที่สกปรกล้นออกมาจากถังวางหน้าบ้าน ไม่ควรมีบ่อน้ำด้านหน้าทางทิศใต้ตรงๆ หน้าบ้านราบ ถ้ามีสนามหญ้ายิ่งดี ให้คุณรำลึกไว้ว่า บ้านประตูทิศใต้ บรรยากาศที่เข้ามา ขอให้ลมวิ่งเข้ามาบ้านให้ได้คล่อง วันนี้บ้านคุณจะประสบกับความสำเร็จ ส่วนโต๊ะทำงานของคุณ ให้คุณหาลูกแก้วแดงไว้หนึ่งลูก วางไว้ บนโต๊ะทำงาน ทุกอย่างจะเหนี่ยวนำความดีเข้ามา คุณต้องรีบทำ เพราะโอกาสอย่างนี้ไม่ใช่มาง่าย เมื่อดาวกลับบ้าน มันจะอยู่ไปอีก ตลอดไปเลย ทำตั้งแต่วันนี้โชคดีกันทุกๆคนนะครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ